ภพอธิษฐานตอนที่5ทางด้านหมื่นกล้าหลังกลับจากเรือนพญาพลเทพก็นั่งหน้าบึ้งบูดมาตลอดทางจนกระทั่งเรือเทียบท่าหน้าเรือนใหญ่หัวใจเขาร้อนรุ่มอยากไปหาเปลวเมียรักใจจะขาดทว่าคุณหญิงพยอมรั้งตัวเอาไว้ รับข้าวกับแม่ก่อนเจ้าคุณพ่อถามหา ทำไมหรือว่าเดี๋ยวนี้เห็นนางเปลวมันดีกว่าแม่อย่าลืมนะพ่อกล้าว่าวันนี้แม่เพิ่งพาไปดูตัวแม่มายง อีกหน่อยเขาก็จะเป็นนายหญิงที่เรือนโน้นพ่อกล้าอย่าลำเอียงให้มันมากนักห้ามยกย่องนางเปลวมากกว่าแม่มายง คุณหญิงออกคำสั่งแต่คนเป็นลูกหน้ายุ่ง กระผมไม่ได้รักแม่มายง เอ๊ะ พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงนะพ่อกล้าแม่มายงเหมาะสมกับพ่อกล้าทุกอย่างอยากได้นางเปลวเป็นเมียแม่ก็ยอมแล้วจะตามใจแม่กับเจ้าคุณพ่อบ้างไม่ได้เชียวหรือ คุณหญิงเพิ่งอารมณ์ดีๆออกมาจากเรือนพญาพลเทพก็ต้องมาอารมณ์เสียกับท่าทางหนักใจเหมือนกำลังจะออกรบกับข้าศึกของลูกชาย กระผมสาบานกับเปลวเอาไว้ว่าจะรักมันคนเดียวไปจนวันตาย ตายแล้วไปสาบานอย่างนั้นได้ยังไงพ่อกล้าแล้วนี่สาบานว่าอย่างไรได้พูดไหมว่าหากผิดคำสาบานจะให้เป็นอย่างไร คุณหญิงเกิดอาการทุกข์ร้อนทำท่าจะเป็นลมจนนางเมียนนางต้นห้อง ต้องเข้ามาประคองแล้วยื่นเกล็ดพิมเสนที่ขยี้จนละเอียดให้อย่างรู้ใจ พิมเสนเจ้าค่ะ ก็ไม่ได้บอกครับว่าจะพูดต่อแต่เปลวมันห้ามไว้ คุณหญิงถอนหายใจบ้วนน้ำหมากกับกระโถนปากแตรแล้วเช็ดปากครู่นี้ลมมันดันจนหมากที่เคี้ยวมาในระหว่างทางเสียรส นางเปลวมันก็ยังพอรู้กาลเทศะอยู่บ้างจำเอาไว้นะพ่อกล้าไม่ว่าจะกับผู้หญิงคนไหนก็ห้ามสาบานอย่างนี้อีกถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาจะว่าอย่างไร ท่านมองลูกชายคนเล็กด้วยสายตาดุดันกลัวลูกชายสาบานเกี่ยวกับความเป็นความตายขึ้นชื่อว่าทหารวันใดวันหนึ่งก็ต้องออกรบเจอกับคมหอกคมดาบ ตอนที่พูดกระผมก็ตั้งใจจะทำอย่างนั้น อย่ามาเถียงแม่ยามรักก็เป็นอย่างนี้อีกหน่อยพออยู่ๆไปก็รักแม่มายงเอง กระผมยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับนางเปลวคุณแม่อย่าเพิ่ง หยุด ชายหนุ่มยังพูดไม่ทันจบคุณหญิงก็สวนขึ้นดวงตาวับวาวอย่างเอาเรื่องดวงตาที่ทุกคนในเรือนเกรงขามครั่นครามยิ่งกว่ากับท่านพระยาวิชิตชัยผู้สามี ระหว่างนางเปลวกับแม่จะเลือกใคร โธ่มันเหมือนกันที่ไหนล่ะขอรับคุณแม่ หมื่นกล้าถอนหายใจแม่กับเมียใครจะไปเลือกได้ ไม่รู้ล่ะอยากให้แม่ช้ำใจตายหรือยังไงอายุ20ไม่ทันบวชให้แม่ได้ชื่นใจก็เบียดซะแล้ว แม่ขอแค่นี้ให้กันไม่ได้เลยก็ไม่ต้องมาเผาผีพ่อกล้าก็รู้ว่าแม่ไม่สบายอายุปูนี้จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ คุณหญิงร่ายาวก่อนหน้าจะไปดูตัวแม่มะยงก็ได้ออกอุบายทำทีป่วยไข้ให้สินบนหมอไปหน่อยหนึ่งให้บอกลูกชายให้อาการหนักๆเข้าไว้เขาถึงได้ยอมตามใจไปบ้านพญาพลเทพ หมื่นกล้าทำหน้าคิดหนักแล้วต้องลุกจากเรือเดินตามหลังคุณหญิงไปเรือนใหญ่ทั้งที่หัวใจบินไปยังเรือนตัวเองเสียนานแล้ว มือเรียวขาวควานหาที่มาของเสียงที่รบกวนความฝันเหมือนจริงของตัวเองแต่ตายังไม่ยอมลืมขึ้นเมื่อได้มันมาจึงกดปิดหงุดหงิดเป็นกำลังที่นาฬิกาดังปลุกขัดจังหวะเสียได้แต่เธอเองที่เป็นคนตั้งปลุกแต่เช้ามืดเพราะอยากทำงานที่ค้างเอาไว้กำลังฝันเป็นเรื่องเป็นราวแท้ๆความฝันที่ชัดเจนราวกับกำลังดูภาพยนตร์ย้อนยุคมีตัวแสดงหลายคนทว่าที่เด่นชัดที่สุดเห็นจะเป็นเปลวผู้หญิงที่น่าสงสารที่สามีกำลังจะมีผู้หญิงคนอื่นและหมื่นกล้าชายโลเลสองใจไม่หนักแน่น หญิงสาวเปิดเปลือกตาขึ้นนึกทบทวนความฝันตั้งแต่ต้นจนจบก็ขมวดคิ้ว เปลวผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วผู้หญิงคนนี้เข้ามารบกวนความฝันของเธอบ่อยๆนับเนื่องตั้งแต่ตกต้นมะยมจนสลบคราวนั้น เธอรู้จักผู้หญิงในฝันมาตั้งแต่อายุไม่ถึง10 ขวบวิ่งเล่นสนจนกระทั่งมีสามี หญิงสาววาดฝ่ามือไปเจอสร้อยข้อมือที่ตัวเองสวมอยู่ หัวคิ้วมุ่นเข้าหากันคลับคล้ายคลับคลาว่าได้เห็นมันอยู่ที่ข้อมือของเปลว ของเธอเหรอแม่เปลว กัณฐิกาพึมพำหัวใจเต้นแรงเมื่อรู้สึกว่าเธอกำลังค้นพบความสัมพันธ์บางอย่างระหว่างตัวเองกับนางทาสคนนั้น อยู่ๆเธอก็ได้สร้อยข้อมือเส้นนั้นมาอย่างไม่คาดฝันสร้อยข้อมือที่ผู้ชายโลเลไม่รักษาสัญญาคนนั้นมอบให้กับแม่เปลวแทนคำสาบาน <laughs> หญิงสาวทำเสียงนี้ในลำคอริมฝีปากแสยะหยันความรู้สึกเกลียดชังหมื่นกล้าท้าโถมเข้าสู่หัวใจพร้อมกันนั้นก็ผ่านไปถึงใครอีกคนผู้ชายคนนั้นบอกว่าชอบเธอทั้งที่เพิ่งรู้จักกันก็คงไม่ต่างจากผู้ชายอย่างหมื่นกล้าเธอชังน้ำหน้าผู้ชายในฝันคนนั้นมากแค่ไหนก็ชังเอกลิขิตมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ผู้ชายยามรักก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รักนั้นมาแต่พอได้ไปแล้วนึกอยากจะทิ้งขว้างไว้ตรงไหนก็ได้เพื่อจะให้ได้ของใหม่มาเพราะอย่างนี้เธอถึงได้สาบานกับตัวเองมาตั้งแต่เด็กชาตินี้หัวใจของเธอจะไม่รักใคร ผู้ชายไว้ใจไม่ได้เหมือนกันหมด เธอไม่เคยไว้ใจผู้ชายหน้าไหนทั้งนั้นแม้แต่พ่อบังเกิดเกล้าแต่ท่านก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าท่านรักแม่จากใจจริงตั้งแต่เกิดจนโตป่านนี้พ่อยังไม่เคยทำให้แม่ช้ำใจเห็นจะมีแค่หนึ่งในพันในหมื่นกระมังผู้ชายแบบนี้ กัณฐิกาลุกขึ้นมองสร้อยข้อมือที่พันอยู่บนข้อมือยิ่งเห็นก็ยิ่งสงสารแม่เปลวคงจะทุกข์หนักและที่ดลใจให้เธอฝันถึงอาจจะมีอะไรให้เธอต้องช่วยเหลือ คงต้องการบอกอะไรกับเธอกระมัง หญิงสาวนิ่งคิดเสียดายความฝันที่หลุดหายเมื่อคืนหากไม่เพราะนาฬิกาที่ตัวเองตั้งปลุกเอาไว้ดังขึ้นขัดคงได้รู้เรื่องราวต่อจากนั้นว่าหมื่นกล้าจะว่าอย่างไร จำไม่ได้เสียแล้วว่าแม่คนนั้นชื่ออะไร เห็นจะชื่อแม่มยมกระมัง ยังไม่ทันได้นึกออกเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเพราะมีสายเรียกเข้าจากมิรันตีหงุดหงิดที่พอจะนึกอะไรออกก็มีเสียงโทรศัพท์เครื่องนี้ดังขึ้นขัดจังหวะซะทุกที ว่าไงมิรันตีโทรมาแต่เช้า น้ำเสียงที่ส่งออกไปดูเหนื่อยเต็มทีจนมิรันตีต้องเสียงดัง ตื่นได้แล้วอย่าแม่คุณรีบไปแถวลาดพร้าวเดี๋ยวนี้เลยรู้ไหมแม่ขลาเกิดเมายาโดดตึกอาการสาหัสถ้าอยากได้ข่าวเด็ดๆแล้วก็รีบมา ฮะ เหยี่ยวข่าวสาวหูตาเหลือกเพราะหลายวันแล้วที่แทบจะหาข่าวอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ตอนนี้แทบจะกินแกลบแทนข้าว มาเร็วๆตอนนี้ฉันออกจากบ้านมาแล้วแกไปที่เกิดเหตุโรงแรมอโคด้าส่วนฉันจะไปที่โรงพยาบาลตอนนี้นักข่าวจากที่อื่นคงรู้ไม่มากโชคดีที่ฉันมีเพื่อนไปพักที่นั่นพอดีด่วนเลยนะ มิรันตีสั่งเสร็จก็รีบวางสายคนเพิ่งตื่นหายไปล้างหน้าแปรงฟัน ดูนาฬิกาเห็นจะไม่ทันจึงวิ่งออกไปทั้งอย่างนั้นเพราะกลัวจะไม่ได้ข่าว เธอยังติดหนี้ปู่สุนทรอยู่ทิ้งไว้นานก็ดูจะไม่เข้าที หญิงสาววิ่งปรูดคว้ากุญแจมอเตอร์ไซค์ออกไปไม่ลืมล็อกประตูบ้านและกล้องคู่ใจ แต่ลืมไปเสียสนิทว่าชุดที่ตัวเองสวมอยู่คือโจงกระเบนและผ้าแถบ เหยี่ยวข่าวสาวควบฟีโน่สีชมพูแป๊ดออกจากบ้าน ชายผ้าแทบปลิวสะบัดแต่กระนั้นเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ใครผ่านไปมาแทบว่าจะเบรกรถไปตามๆกันเพราะนึกว่าแม่นาคหลุดออกมาจากจอแก้วมาโลดแล่นบนท้องถนน มาถึงหน้าโรงแรมอโคด้าก็วิ่งไปดูที่เกิดเหตุบรรดาไทยมุงกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อย่างออกรส บนพื้นคอนกรีตมีรอยเลือดอยู่หลายจุดตำรวจขีดเส้นกันพื้นที่ไม่ให้ใครเข้ามายุ่มย่ามใกล้กับจุดเกิดเหตุ หญิงสาวรัวชัตเตอร์ในมือในขณะที่บรรดาไทยมุงหันมาดูเธอแทน จากละครเรื่องไหนกันวะเนี่ยตกใจหมดนึกว่าแม่นาค ไทยมุงร่างอวบอายุเลยวัยกลางคนตบอกผางหน้าซีดในคราวแรกเพราะหันหลังมาก็เกือบชนเข้ากับกัณฐิกาผมยาวสยายยุ่งเหยิงพอเพิ่งลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์แถมยังนุ่งโจงห่มผ้าแถบแต่คนถูกมองก็ยังไม่รู้ตัวตั้งอกตั้งใจถ่ายรูปแล้วเดินไปหาตำรวจที่ตรวจพื้นที่เกิดเหตุและบันทึกลงแฟ้มเสร็จพอดี คุณตำรวจคะ คุณเมขลาตกลงมาจากชั้นไหน หญิงสาวถลาเข้ามาหา นายตำรวจหนุ่มสะดุ้งขึ้นมาหน่อยคราวนี้กัณฐิกาชักสงสัยมองตามสายตาประหลาดนั้นแล้วก็ก้มลงมองตัวเอง ตายละ กัณฐิกาหล่อนทำบ้าอะไรเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ขับฟีโน่มาตั้ง10 กว่ากิโลเมตรถึงว่าทำไมรถหลายคันถึงได้หลีกทางให้ไม่ยอมแซง หญิงสาวยิ้มเจื่อนแล้วเสแก้ตัวกับตำรวจ เพิ่งถ่ายละครเสร็จค่ะ อย่างนี้เองเธอตกลงมาจากชั้น2ครับดีที่ไม่สูงมากก็เลยไม่ตาย พลัดตกหรือว่าเมาคะ หญิงสาวยิงคำถามทันที ยังตอบไม่ได้ตอนนี้หรอกครับยังไม่มีการตรวจสอบเบื้องต้นก็คงสันนิษฐานว่าพลัดตกลงมาเองผมเห็นจะต้องขอตัว นายตำรวจมองกัณฐิกาในสภาพผมยุ่งเหยิงแล้วอมยิ้มก่อนเดินตัวตรงออกไป หญิงสาวถอนหายใจได้เรื่องจากตำรวจมาเท่าหยิบมือจึงต้องอาศัยบรรดาไทยมุง ป้าขาป้าอยู่แถวนี้เหรอคะช่วยเล่าให้หนูฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นมีใครเห็นตอนที่เมขลาหล่นตุ๊บลงมาบ้างไหม หญิงสาวควานหาเทปออกมาอัดเหล่าไทยมุงบรรยายอย่างออกรส ฉันสิเห็นต่ำตาเลยกำลังจะเข็นของออกมาขายตอนตี 5กว่าๆได้ยินเสียงหล่นตุ๊บลงมาเห็นแต่แม่ดาราคนนั้นร้องครางโอดโอยเลือดงี้ท่วมตัวหัวก็แตกแขนขางี้ถลอกปอกเปิกหมดสวยไปเลยแต่แรกก็นึกว่าไม่ใช่ดาราแต่เห็นนางพนักงานมันตะโกนขึ้นถึงได้รู้ โดดลงมาล่ะคะป้าเมายานะสิจะอะไรแม่คนนี้พักอยู่ที่นี่ออกบ่อยพาเพื่อนมากินเหล้าเมายากันอยู่ในห้องเดือนหนึ่งตั้งหลายหน คนพูดบอกอย่างรู้ดีแต่มีใครคนหนึ่งสวนขึ้น แกขายของอยู่ตั้งไกลไปรู้เรื่องในห้องเขาได้ยังไงนางบัว รู้สิวะก็พนักงานในโรงแรมนี้เป็นลูกค้าประจำร้านผลไม้ร้านข้าตั้งหลายคน เมขลาน่ะล่ะคะเมายา กัณฐิกาเลิกคิ้วเมขลาถึงจะถูกลดขั้นจากบทนางเอกเหลือเป็นแค่เพื่อนนางเอกบางเรื่องก็เป็นนางร้ายแต่ก็นับว่ามีชื่อเสียงคนรู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองภาพลักษณ์ก็ดีไม่เคยมีข่าวเสียหายเรื่องผู้ชายมาก่อนไม่น่าเชื่อว่าจะถึงขั้นเมายาจนกระโดดตึกลงมา แต่ของแบบนี้จะเชื่อทั้งหมดก็ไม่ได้ปากคนสมัยนี้ยาวยิ่งกว่าปากกาขนนกสมัยโบราณซะอีก คงจะกลุ้มละมั้งจากนางเอกก็มาเป็นนางรอง คนพูดคาดเดากัณฐิกาซักถามต่อเพื่อเก็บข้อมูลอีกหลายอย่างจึงคิดจะไปสมทบกับมิรันตีที่โรงพยาบาลเดินมาไม่ทันถึงรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะคันหนึ่งก็แล่นปราดมาจอดเจ้าของรถรีบวิ่งลงมาดักหน้า โอ๊ย เกือบไม่ทันนะคุณ คุณมาได้ยังไงเนี่ย หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นสูงประหลาดใจที่อยู่ๆเอกลิขิตก็โผล่พรวดมาเจอเธอที่นี่ได้ราวกับว่าเขาสะกดรอยตามเธออยู่ตลอดเวลา ก็ใจผมอยู่กับคุณตลอดเวลา เจ้าของใบหน้าหล่อเหลาแสนทะเล้นยิ้มเพลทำให้หญิงสาวเบ้ปากแต่ก็ระแวงขึ้นมาหน่อยๆก็เธอไปไหนมาไหนก็เจอหน้านายคนนี้ตลอดเลย นี่คุณพูดจริงเหรอ โธ่คุณเห็นผมเป็นพวกโรคจิตไปได้ผมไม่บ้าขนาดนั้นหรอกนะอีกอย่างคุณก็หลบผมจนผมตามไม่ทันขนาดนั้นผมจะรู้ได้ยังไงว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน คนอย่างคุณทำได้ทุกอย่างแหละไม่อย่างนั้นจะมาโผล่ตรงนี้เหรอแล้วนี่จะบอกได้หรือยังว่ามาที่นี่ได้ยังไงบอกมาให้ตรงกับความเป็นจริงนะ อย่าดุนักสิคุณผมมาดี บอกมาไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง บ้านผมอยู่แถวนี้ผมเห็นข่าวดารากระโดดตึกก็เลยมาดู บ้าดาราเหมือนกันล่ะคุณน่ะถึงได้ตามกลิ่นมาเร็วขนาดนี้ หญิงสาวส่ายหน้าเกือบจะยิ้มหากเขาจะไม่แก้ต่างให้ตัวเองได้ก่อน ผมไม่ได้บ้าดาราเลยสักนิดเดียวแต่ผมบ้านักข่าวที่มานี่ก็ตามกลิ่นคุณมาไม่ได้ตามกลิ่นดาราผมรู้ว่าที่ไหนมีข่าวที่นั่นก็ต้องเจอคุณ เขาบอกหน้าซื่อแต่ตาพราวระยับจนน่าหมั่นไส้ คุณนี่บ้าไปใหญ่ละถอยไปฉันจะทำงาน คุณจะไปรถคันเล็กขี้ปะติ๋วนี่นะเหรอไม่ทันการหรอกคุณไปรถผมดีกว่า เขาอาสาพลางชี้มือไปยังรถกระบะคันใหญ่ของตัวเองแต่หญิงสาวส่ายหน้าดิก ไม่มางานของฉันคุณไม่ต้องมายุ่ง ผมอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามืดมาเพื่อคุณเลยนะไม่เห็นใจกันบ้างเลยคนเขาอุตส่าห์มีน้ำใจแท้ๆเอกลิขิตทำซุ้มเสียงน้อยใจแต่คนฟังนอกจากจะไม่เห็นใจแล้วยังหมั่นไส้ ใครใช้ หัวใจ ฟังแล้วจะอ้วกไปพ้นเลย กัณฐิกาผลักอกเขาให้ออกห่างแต่มีหรือที่คนหน้าทนอย่างเอกลิขิตจะยอมง่ายๆในเมื่อรักแล้วตือเท่านั้นที่จะครองโลก คุณจะไปทั้งชุดโจงกระเบนนี่น่ะเหรอ ชายหนุ่มทักขึ้นทำให้หญิงสาวชะงักเท้า ใครเห็นเขาจะว่าแม่นาคหลุดออกมาจากจอมาหลอกหลอนชาวบ้านนะคุณ เวอร์ละ ไม่เวอร์ละคุณ ดีนะที่ตอนนี้ฟ้าสางถ้ามามืดๆแล้วก็แค่คิดก็ขนลุกละ แม่นาคขี่ฟีโน่ขำตายอ่ะ ชายหนุ่มมองสภาพดูไม่จืดของเธอแล้วหัวเราะหญิงสาวหน้าแดงเหลียวมองไปรอบๆก็เห็นว่าคนเริ่มมุงเลยชักไม่มั่นใจตัวเองขึ้นมาชายหนุ่มส่ายหน้าและอาสาเอางี้ ถัดจากร้านนี้มีร้านเสื้ออยู่รอแป๊บเดียว ชายหนุ่มไม่รอให้หญิงสาวปฏิเสธก็เดินลี้ออกไป หญิงสาวมองตามหลังเขาครึ่งบึ้งครึ่งยิ้มแต่พอนึกถึงความฝันเมื่อคืน เรื่องความชอกช้ำของแม่เปลวเธอก็ผ่านมาถึงเขาอีกผู้ชายพอไม่ได้ก็ดีแสนดีแบบนี้นั่นแหละ เอกลิขิตหายไปไม่นานก็กลับมาพร้อมถุงเสื้อผ้าและยื่นให้ เปลี่ยนก่อนนะคุณเดี๋ยวผมแวะปั๊มให้ เขาเปิดประตูแล้วลุนหลังหญิงสาวให้เข้าไปนั่งในรถ กัณฐิกาจับต้นชนปลายอะไรยังไม่ถูกก็ขึ้นมานั่งข้างคนขับเรียบร้อยแล้วกว่าจะนึกได้ชายหนุ่มก็สตาร์ทรถเคลื่อนออกไปแล้วเธอจึงได้แต่เอะอะจอดนะคุณฉันยังไม่ได้ น่าคุณมาถึงขนาดนี้แล้วก็จำใจนั่งกับผมหน่อยละกัน ชายหนุ่มยิ้มขำท่าทางเหมือนคนถูกบังคับให้กินยาพิษของเธอ แต่ว่ารถฉัน ไม่หายหรอกนะผมรับผิดชอบเองเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ไม่ต้องมาอวดรวยซื้อชุดมาเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้ เมื่อเห็นว่าจะลงจากรถตอนนี้คงไม่ได้เธอจึงจำต้องปล่อยเลยตามเลยยอมนั่งรถมากับเขา ไม่กี่ร้อยหรอกนะไม่ต้องจ่ายคืนผมหรอกก็บอกแล้วไงว่าผมจีบคุณ หญิงสาวอ่อนอกอ่อนใจเมินหน้าหนีสายตา ที่บอกความรู้สึกออกมาทั้งหมดแบบไม่ปิดบังของเขาเพราะใจก็ชักจะสั่นขึ้นมา แล้วมาส่งฉันแบบนี้ไม่ทำการทำงานหรือไง หญิงสาวย้อนถามเขามองนาฬิกาข้อมือและยักไหล่ ผมมีสอน10 โมงเช้ามีเวลาให้คุณถมเถ ใครต้องการเวลาจากคุณ หญิงสาวเบ้ปากได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอจากเขา แล้วนี่คุณเป็นนักข่าวหรือว่าดารากันแน่ถึงได้ใส่ชุดแบบนี้ไปเข้าฉากละครเรื่องอะไร เขาถามแววตาใคร่รู้จริงจังเขาสืบรู้ว่าเธอเป็นนักข่าวแต่ไม่อยากรู้ว่าเป็นดาราด้วย เปล่า อ้าว เขาเลิกคิ้วหญิงสาวจึงตัดบท ช่างฉันเถอะนะ หญิงสาวโบกมือเมื่อเขาจอดรถหน้าห้องน้ำจึงหยิบเสื้อในถุงออกมาแล้วต้องหน้าแดงเป็นซอสมะเขือเทศเมื่อสัมผัสเข้ากับเสื้อชั้นในผู้หญิง นี่คุณ คนหวังดียิ้มแย้ ยกมือสองข้างขึ้นกันเมื่อกันธิกายกมือขึ้นกางกรงเล็บหน้าตาดุดันเป็นเสือสาวที่พร้อมกระโจนตะครุบเหยื่อ ก็ชุดผ้าแถบแบบนี้เดาว่าคุณคงไม่ได้ใส่ แต่บ้า หญิงสาวผลักตัวเขาสุดแรงจนกระเด็นไปติดประตูแล้วผุนผันลงจากรถไปมาถึงห้องน้ำก็กรี๊ดขึ้นเต็มเสียงด้วยความอายคนที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำมองอย่างตกใจ เป็นอะไรคะคุณ เปล่าค่ะแค่ตกใจแมลงสาบ หญิงสาวแก้ตัวแล้วผลุบหายเข้าห้องน้ำไปชั้นในสีหวานที่เขาซื้อให้พอดีจนเธอแอบค่อนขอดในใจ คงชินกับยกทรงผู้หญิงแล้วสิแต่บ้าเอ้ย แต่งตัวเสร็จก็หอบเสื้อผ้ากลับมาขึ้นรถไม่พูดไม่จาแม้ว่าเขาจะชวนคุยจ้อไปตลอดทางแต่สาวเจ้าก็ยังอาศัยความเงียบสยบความเคลื่อนไหว กันธิกานั่งหน้าตูบอยู่ภายในร้านอาหารจ้วงอาหารเข้าปากเคี้ยวหนักๆเหมือนแค้นเคืองใครมาสักคนแล้วอยากขย้ำให้แหลกคาปากจนคนตรงข้ามต้องวางช้อน เป็นอะไรของแกข่าวก็ได้มาแล้ว หรือว่าประจำเดือนไม่มา มิรันตีคาดเดาแต่พักเดียวก็หรี่ตามอง หล่อดีนะ คนนั้นน่ะ ใคร รู้แต่เธอแกล้งถาม แหมไม่ต้องมาทำเป็นไก่กระหนุ่มหน้าหล่อที่มาส่งแกเมื่อเช้าไงหล่อกว่าแฟนฉันตั้งครึ่ง ไปหามาจากไหนละยะอย่าบอกนะว่าทะลุมาจากกระจกบานนั้นของแกเพราะร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นแกยอมเปิดใจให้ผู้ชายคนไหนเลย มิรันตีทำหน้าอยากรู้เพราะแต่ไหนแต่ไรมาเพื่อนรักของเธอปิดประตูหัวใจลงกลอนเอาไว้แน่นหนาไม่ยอมเปิดให้ผู้ชายคนไหนเข้ามาแม้จะแค่แง้มก็ตามแต่กลับมีคนมาส่งถึงที่ทำงานแต่เช้าตรู่ ทะลุมาจากอุกกาบาตอะสิ กันธิกาเบ้ปากจิ้มส้อมลงไปกับอาหารและแยกเขี้ยว โกรธที่เขามาพบเธอ โกรธเรื่องที่เขาซื้อชั้นในมาให้เธอ โกรธจนพานไปหมดทุกเรื่อง ถ้ามาจากอุกกาบาตแล้วหล่อขนาดนี้แล้วก็หล่นมาบ้านฉันสักคนสองคนนะแก ฉันจะทิ้งแฟนมาหาเลย บอกมาซะดีๆว่าไปเอามาจากไหน มิรันตีคาดคั้น กันธิกาจึงกระแทกเสียง ร้านของเก่า ฮะ ถามจริง ก็นายคนนี้แหละที่ไปแย่งซื้อกระจกที่ฉันอยากได้ ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ ตื้อเป็นที่หนึ่ง เกิดมาไม่เคยพบว่าใครจะหน้าด้านหน้าทน ด่าไม่มีหลบอย่างเขามาก่อนเลย เหยี่ยวข่าวสาวบ่นขึ้น แต่พอนึกถึงหน้าเขาขึ้นมาก็เผลอยิ้ม ทำให้มิรันตีเหล่ตามอง แบบนี้ก็แสดงว่าโดนจีบ กันธิกายักไหล่ไม่ปฏิเสธ ทำให้เพื่อนรักตาโต จริงเหรอกัน ไว้ คนนี้ยอมให้มาส่งแสดงว่า คนพูดเอานิ้วชี้มาวางคู่กัน ทำหน้ามีเลสใน ทำให้กันธิกาจับนิ้วชี้สองนิ้วหักลงและทำหน้าดุ ไม่ใช่ แล้วทำไมให้มาส่ง ไม่ได้ให้มา แต่ผู้ชายคนนี้หน้าด้านมาเอง ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น หญิงสาวคอนให้ราวกับว่าเขานั่งแป้นแหลนอยู่ตรงหน้า ทำให้มิราตีลอบยิ้ม กันธิกาเคยทำท่าทางแบบนี้กับใครที่ไหน ถ้าไม่มีใจให้อยู่ ผู้ชายคนนั้นไม่มีทางได้เข้าใกล้เพื่อนเธอแน่ ที่ผ่านมามีผู้ชายมาจีบกันธิกาหลายคน แต่ก็ยอมยกธงขาว เพราะกำแพงที่กั้นหนาและแข็งแรงมากเกินไป ปิดประตูหัวใจเอาไว้แน่นหนาอย่างไม่รู้สาเหตุ ปกติแล้วคนที่เป็นแบบนี้ หากไม่เพราะปัญหาครอบครัวที่ได้เจอมา ก็อาจจะเป็นเพราะเคยผ่านการอกหักรักคุดมาก่อน แต่เท่าที่เธอรู้จักกันธิกามา พ่อของกันธิกาเป็นคนดีมาก รักครอบครัวไม่เคยมีเรื่องนอกใจให้ลูกเมียร้อนใจ และเรื่องอกหักไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะเพื่อนเธอไม่เคยมีความรัก อย่าว่าแต่รักเลย แค่ชอบก็ยังไม่เคย เล่ามา มิรันตีทำเสียงเข้ม เล่าอะไร ไม่มีอะไรให้เล่า เพราะฉันไม่เอาผู้ชายคนนั้นมาใส่ใจ กันธิกายักไหล่ เฉยชัยด้วยการเรียกพนักงานมาสั่งกาแฟเพิ่ม แต่มิรันตีไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปได้โดยง่าย อาชีพนักข่าวถนัดในเรื่องขุดคุย ซักไซ้คนอื่นมามาก ทำไมแค่เพื่อนจะซักไซ้ซอกซอนไม่ได้ ก็เล่าว่ารู้จักกันได้ยังไง เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่รู้ ไร้สาระน่ะ บอกแล้วไงว่าฉันไม่มีความทรงจำอะไรเลยสักอย่าง เกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น กันธิกาดูดกาแฟแก้วที่สองลงท้องจนพล่อง คืนนี้มีหวังได้ตาค้างแน่ เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นชื่อธนงใช่ไหม เอกลิขิต เขาบอกว่าทำงานธนาคารเนี่ย ใช่หรือเปล่า เป็นอาจารย์สอนสถิติที่ กัณฐิกาบอกได้แค่นั้นก็แทบอยากกัดลิ้นตัวเองตาย กว่าจะรู้ตัวว่าหลงกลมิรันตีก็ตอบเรื่องของเอกลิขิตไปจนหมดไส้หมดพุงแล้ว แล้วก็บอกว่าไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเขา นี่รู้ทั้งชื่อทั้งที่ทำงาน แล้วยังรู้อีกว่าเขาสอนวิชาอะไร เล่ามา ไม่งั้นฉันงอนแก มิรันตีเสียงเข้ม กัณฐิกาจึงจำต้องเล่าตั้งแต่ต้นจนจบ พอฟังจบมิรันตีก็ตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่ หัวเราะชอบใจ มันต้องแบบนี้สิเพื่อนเขยของนางมิ้น นี่เพื่อนเขยบ้าบออะไรของแก ฉันไม่ได้ชอบเขาแล้วก็ไม่มีวันชอบด้วย หญิงสาวบอกขึงขังทำให้มิรันตีส่ายหน้า ถามจริงๆเถอะ แกคิดจะอยู่คนเดียวแบบนี้ไปจนตายหรือไง ใช่ กัน ในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนรักแก ฉันเตือนด้วยความหวังดี สมัยนี้ผู้หญิงเราไม่จำเป็นต้องพึ่งผู้ชายก็จริงนะ แต่ต่อไปแกก็ต้องแก่ ต้องหมดแรงหาข่าว ต้องป่วย ต้อง แกก็ช่วยเจียดเวลามาดูแลฉันหน่อยสิ นี่ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันซีเรียส แกเป็นเพื่อนรักฉัน ต่อไปถ้าฉันแก่หมดแรงทำงานหรือว่าป่วยหนักใกล้ตาย แกจะไม่ส่งลูกหลานแกมาเยี่ยมฉันบ้างเลยเหรอ เหยี่ยวข่าวสาวทำตาปริบๆ มิรันตีจึงส่ายหน้าระอา พูดเล่นไปเถอะ ระวังนะ ว่าคุณเอกลิขิตจะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้าย จะขบวนไหนก็ช่าง ฉันบอกแล้วไงว่าชาตินี้ ชาติหน้าหรือว่าชาติไหนฉันจะไม่แต่งงาน หญิงสาวบอกจริงจัง มิรันตีค้านจะพูดต่อ จึงเงียบแต่ไม่วายบ่นอุบ ฉันว่าชาติที่แล้ว เธอต้องเคยสาบานว่าจะไม่รักใครทุกภพทุกชาติแน่เลย มิรันตีเพียงแต่บ่นแบบไม่จริงจัง แต่คำพูดนั้นทำให้คนฟังสำลักกาแฟ พร้อมกันนั้นความรู้สึกวาบในอกก็เกิดขึ้น วาบลึกตามติดมาด้วยอาการเจ็บแปลบ คำว่าสาบานจะไม่รักใครทุกภพทุกชาติ ตรงเข้ากระแทกใจ นั่นสินะ มันอาจจะจริงอย่างที่แกว่าก็ได้ กัณฐิกาเสียงเบา ครู่นี้ความเจ็บปวดจากทุกทิศทุกทางโถมเข้าหา เป็นความเจ็บปวดแบบที่คนไม่เคยมีความรักอย่างเธอไม่เคยพบ ว้าอย่างนี้ก็แย่สิแก เกิดวันหนึ่งแกรักคุณเอกลิขิตเข้าจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าแกเคยสาบานว่าจะไม่รักใครเข้าจริงๆ อยากรักก็รักไม่ได้ มิรันตีกุมขมับเดือดร้อนแทนเพื่อน ไม่ต้องคิดหรอกนะ มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก เรื่องที่แกสาบานน่ะเหรอ เรื่องที่ฉันจะรักนายเอกลิขิตต่างหากล่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแกไม่ต้องเสียเวลาคิดหรอกว่าจะต้องทำยังไง อิ่มยัง อิ่มแล้วก็ไปได้นะ นั่งนานแล้วแกจะฟุ้งซ่าน คอยแต่จะยุให้ฉันหาแฟนอยู่เรื่อยเลย กัณฐิกาเรียกพนักงานมาคิดเงิน แล้วเดินเลี้ยวออกไปทันที ทว่าประโยคหนึ่งของมิรันตีตามหลอกหลอน หากเธอเคยสาบาน หากเธอรักเอกลิขิต ใครจะทวนคำสาบานของตัวเองได้ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากโหลดอ่านต่อจนจบก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ